ไป พึ่งพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ อย่าส่งใจไปทางอื่น เพราะการส่งใจไปทางอื่น มันมีภัย มันทำให้จิตใจอ่อนแอหวั่นไหว การที่เราเราสำรวมใจลงในปัจจุบันนี้ ทำให้ใจเข้มแข็ง ไม่หวั่นไหว ต่อสุขต่อทุกข์ ต่ออารมณ์ที่น่ายินดี อารมณ์ที่น่ายินร้าย ต่างๆ คนเราก็มาเป็นทุกข์อยู่กับ จิตใจไม่มั่นคงนี่แหละ คิดดูให้มันเห็น มันมันจะไปผูกพันอยู่กับโลกอันนี้ ก็เพราะใจอ่อนแอ ต้านทานต่ออำนาจตัณหาไม่ได้ ดังนั้นผู้ที่ ท่านมีใจเข้มแข็ง ฝึกตนให้เป็นคนขยันหมั่นเพียร เพียรสำรวมจิตใจไว้ภายใน นานไปจิตใจมันก็เข้มแข็ง หนักแน่น มันจึงได้ไม่หวั่นไหว ต่ออารมณ์ที่น่ายินดีร้ายต่างๆ ความจริงเนี่ย ทุกคนเป็นทาสแห่งตัณหา เป็นทาสแห่งความอยากมานับทาสนับชาตินับภพไม่ถ้วนแล้ว ก็ยังไม่เบื่อต่อความอยาก เพราะว่ามันระลึกชาติหนหลังไม่ได้ เมื่อตนแต่ชาติหนหลังนนตนเป็นมาอย่างไร ระลึกไม่ได้คล้ายๆกับว่า ตนไม่เคยเกิดมาแต่ก่อน เพิ่งมาเกิดเอาชาตินี้เท่านั้น เมื่อมาเห็น โลกอันศรีวิไล ซึ่งหมู่มนุษย์ ประดับตกแต่งขึ้นมานี่ก็หลง นึกว่าโลกนี้เป็นที่อยู่สบายดี มันจึงติดจึงคล้อง ที่ท่านกล่าวว่าสวรรค์อย่างนี้ ตนก็ยังมองไม่เห็น ไม่ทราบว่าจะมีความสุขอย่างที่ว่าหรือไม่ก็ไม่รู้ อันนี้ถ้าหากว่าบุคคลไม่ ฝึกฝนจิตใจให้เกิดความรู้ความเห็นเองขึ้นมา เรื่องนรกก็ดี เรื่องสวรรค์ก็ดี เรื่องพระนิพพานก็ดี เรื่องโลกนี้ก็ดี ถ้าไม่เห็นแจ้งด้วยปัญญาของตัวเองแล้ว มันจะไม่ยอมปล่อย วาง โลกอันนี้เลย มันก็จะห่อไปในใจอย่างนั้นแหละ อันนั้นก็ของเรา อันนี้ก็ของเรา อันนั้นก็ของเขา มันก็วิตกวิจารอยู่อย่างนั้นแหละ นี่สาเหตุที่ คนเราจะคล้องอยู่ในโลกอันนี้นะ ถ้าเป็นผู้เชื่อ ว่า ตนเคยเกิดมาแล้ว แต่ชาติหนหลังนั้นนับชาติไม่ถ้วน แล้วก็ตกเป็นทาสของตัณหาอย่างเนี้ย เกิดมาชาติใดก็มีไม่มีผัวมีเมีย มีลูกทำนาทำสวนทำการค้าขาย ทำราชการงานเมืองบ้างเป็นช่างก่อสร้างบ้าง สุดแล้วแต่ใครถนัดอย่างไรก็หา ทำงานไปเพื่อได้เงินได้ทองมา ใช้จ่ายในครอบครัว ก็มันเป็นมาอย่างนี้มันนับชาติไม่ถ้วนแล้วนะ แต่คนเรานะมองหาอดีตหนหลังไม่เห็น มันจึงไม่เบื่อ แม้ในปัจจุบันนี้มันก็ไม่คิด ไม่ได้พิจารณาถึง ความยุ่งยากความวุ่นวาย ของการอยู่ครองเรือน มันลำบากลำบนขนาดไหน มันไม่เอามาคิดมาตรองกัน ถ้าน้อมเอามาคิดมาตรอง เพียงแต่ความเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ มันก็น่าเอื่อมละอาเต็มทีแล้ว เพราะความเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมัน ลำบากมาก มันลำบากเพราะ ความเกิดมาแล้วต้องหาปัจจัยสี่มีอาหารเป็นต้น มาบำรุงเลี้ยงร่างกายอันนี้ การหา อาหารการกิน หาผ้านุ่งผ้าห่ม การสร้างที่อยู่ที่อาศัยให้ถาวรมั่นคง การหาหยูกยามา บำบัดโรคภายในกายอันนี้ มันก็ไม่ใช่ของง่าย ถ้ามันง่ายมันก็รวยกันหมดสิ มันก็มีที่ อยู่อันโอโถง มีบ้านอันถาวร ราคาเป็น ล้านขึ้นไป แต่นี่ปรากฏว่า คนอยู่กระท่อมกระแท่มกันมีมากมายเหลือเกิน เพราะมันไม่มีปัญญาที่จะหาทรัพย์ได้ ขาดการศึกษาเล่าเรียน ตั้งแต่ชาติก่อนโน้นมามันก็ไม่สนใจในการเรียน อยู่มุมุสีสีไปเหมือนคนป่าคนเถื่อนไปอย่างนั้นแหละ เขาเรียนกันเขาก้าวหน้ากันก็ไม่อยากเรียน นั่นนะ กรรมมันก็ตกแต่งให้เกิดอยู่ตามบ้านป่าบ้านดงไปนู่น ไม่มีสติปัญญาอะไร หากินผักกินไม้ไป หากินหอยกินปูไปอย่างนั้นเนี่ย เพราะจิตใจมันผูกพันอยู่กับสิ่งเหล่านั้นมาแต่ก่อน มันไม่คิดที่จะก้าวหน้าไป เหตุนั้นจึงไม่ศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้อะไร เกิดมาในชาตินี้จึง เป็นผู้ ความจำเสื่อม เรียนอะไรก็จำไม่ได้ ผู้ที่เขาเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าเขาฝึกตนมาหลายชาติ ชาติก่อนๆมาก็สนใจในการเรียนการปฏิบัติ ให้เป็นไปตาม ความรู้ที่ตนเรียนมา ดังนั้นเกิดขึ้นมาแล้วเขาจึง สนใจในการศึกษาเล่าเรียน เมื่อเรียนสำเร็จแล้ว ก็หางานหาการทำ โดยความมั่นความขยัน เขาก็ร่ำรวยขึ้นตั้งเนื้อตั้งตัวได้ แต่ถึงอย่างไรมันก็ไม่พ้นจากทุกข์หรอก ไอ้ โลกียทรัพย์ หรือความโลกียสุข ความสุขในโลกี เป็นของไม่จีรังยั่งยืน แต่ก็ดีกว่าคนที่ไม่ศึกษาเล่าเรียน ดีกว่าคนไม่มีความรู้ความฉลาด อันนั้นยิ่งตกต่ำลงไป ชีวิตเหมือนกับพระพระจันทร์ในข้างแรม มีแสงสว่างออกมาพอลุก พอหรูหรูหลาหลานี่นะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเกียจคร้านในการเรียน ในการทำข้อวัดปฏิบัติทำความดีต่างๆ คนเรานี่เพื่อมัวเมาแต่เกียจคร้านอยู่ มันก็ไม่มีชีวิตนี่ก็ไม่เจริญรุ่งเรืองไปได้ ในทางโลกก็ดีในทางธรรมก็ดี มันย่อมขึ้นอยู่กับความเพียรความพยายาม นี่การที่ บุคคลจะมาละความชั่ว ทำความดีให้เจริญก้าวหน้าไปได้นั้น มันอยู่ที่ความพยายาม เอาคราวนี้มันไม่ได้คราวหน้าต่อไปเรียนให้มันได้ ทำการค้าการขายคราวนี้มันขาดทุน ก็ไม่ถอยเอาต่อไปทำไปอีก เมื่อมันถูกจังหวะมันมันก็มีกำไรงามๆขึ้นมา ก็ต่อสู้กันไปเรื่อยๆ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ต้องอาศัยบุญวาสนา ที่ตนทำมาแต่ก่อนนั้นเข้ามาสนับสนุนด้วย ไอ้พูดถึงผู้ครองเรือนทางโลกอันนี้นะ ถ้าไม่มีบุญวาสนาหนหลังมาหนุนส่ง ลำพังแต่อาศัยความคิดปัญญาในปัจจุบันเท่านี้ มันไปไม่ได้เท่าไรหรอก เพราะในตำราพระพุทธเจ้าก็แสดงไว้แล้ว ปุเพกตะปุญญาตา ความเป็นผู้ได้ทำความดีมาแต่ในชาติปางก่อน ทำสี่อย่างนี้ดุจล้อรถนำไปสู่ความเจริญ การได้เกิดมาในประเทศอันสมควร การที่บุคคลได้คบนักปราชญ์บัณฑิต การได้ฟังคำสอนของนักปราชญ์ แล้วปฏิบัติตาม คำสั่งสอนนั้นให้สมควรแก่ การปฏิบัติ ปฏิบัติไปแล้วให้เห็นผลขึ้นมา ด้วยตนเอง ธรรมเหล่านี้ล้วนแต่นำไปสู่ความเจริญทั้งนั้น เพราะคนเราจะเกิดมาในโลกนี้ อยู่คนเดียวไม่ได้เกิดคนเดียวก็ไม่ได้ ต้องมีหมู่มีคณะ เกิดมาร่วมโลกกัน ทีนี้เมื่อ เราเกิดมาในประเทศอันสมควรมีพระพุทธศาสนา มันก็มีนักปราชญ์บัณฑิตผู้ฉลาดในคำสอน ของพระพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างของคนอื่น มันก็มี นั่นแหละการได้คบหาสมาคม กับนักปราชญ์เช่นนั้นท่านก็ชักจูงให้ละความชั่วทำความดี ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป มันเป็นอย่างนี้คนเรานะ ไม่ใช่ว่าเราจะมารู้ด้วยตนเองเหมือน พระพุทธเจ้านั้นหาไม่ได้ มีองค์เดียวมีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นแหละ ที่พระองค์ ไม่ต้องอาศัยครูอาจารย์ มาแนะนำสั่งสอนในทางโลกุตระธรรม แต่ในทางโลกีนั่น มีครูสอนให้เหมือนกันนะ พระโพธิสัตว์ทั้งหลายนะ พอออกบวชแสวงหาทางตรัสรู้แล้วไม่ ไม่อาศัยครูอาจารย์แล้ววันนี้ เพราะในโลกนี้ไม่มีใคร ตรัสรู้ก่อนพระองค์ไม่มีเลย ดังนั้นพระองค์เจ้าจึงไม่ได้ทรงแสวงหาครูอาจารย์ ในทางโลกุตระธรรม ทรงภาคเพียรพยายามค้นคว้า โดยลำพังพระองค์เอง ในที่สุดก็ได้ตรัสรู้ ในที่สุดก็ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ ขึ้นในโลก ได้ประกาศความตรัสรู้นั้นให้แก่มนุษย์ และเทวดาเทวดาทั้งหลายได้ฟัง พระองค์จะได้ตรัสรู้พระองค์ ละความชั่วอย่างนั้นทำความดีอย่างนี้ พระองค์ฝึกฝนจิตใจของพระองค์เองอย่างนั้น โดยข้อปฏิบัติอันนั้น พระองค์เจ้านำมาแสดงให้พุทธบริษัททั้งหลายฟัง ผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าเต็มที่แล้ว พอฟังเทศนิดหน่อยท่านจบลงก็ได้บรรลุ อรหัตตผล ผู้อินทรีย์ยังอ่อนอยู่ ฟังธรรมแล้วก็ยังไม่ได้บรรลุ ต้องจดจำเอาคำสอนข้อปฏิบัตินั้น ไปประพฤติปฏิบัติฝึกตน ให้อินทรีย์มันแก่กล้าขึ้นไป แล้วก็เมื่อมัน อินทรีย์แก่กล้าโดยรอบแล้ว มันก็มีทางบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ มันมีขั้นตอนเป็นอย่างนี้ ขั้นตอนที่สอง พระศาสดาทรงแสดงธรรม ยกหัวข้อธรรมขึ้นแล้วอธิบายไป พอสมมาสมควร จบลงก็ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษกัน นี่สำหรับผู้มีอินทรีย์แก่กล้า เป็นอย่างนั้น ผู้มีอินทรีย์ยังอ่อนอยู่ แม้ว่าพระองค์จะแสดงธรรมยังไงยังไง ก็ไม่มีทางจะบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ ได้แต่ความเลื่อมใส เท่านั้นเอง ได้ความเลื่อมใสแล้วก็ไป ลงมือประพฤติปฏิบัติตาม กำลังความสามารถของตนของตน พอเป็นอุปนิสัยปัจจัย ติดตามไปเบื้องหน้าต่อไป นี่แหละเราจะเห็นได้ว่า คนเราถ้าไม่มีบุญสักอย่างเดียวแล้ว หาความสุขไม่ได้ เมื่อกล่าวโดยสรุปใจความแล้ว แม้ความสุขในโลกีก็หาไม่ได้ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีบุญหนหลังมาหนุนส่ง ความสุขในโลกุตตรธรรม ก็เหมือนกัน ถ้าบุคคลไม่สั่งสมบุญกุศลไม่ฝึกตน ให้ดีมาแต่ชาติก่อน มาชาตินี้จึงมาฝึกตนไป เพื่อให้ได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ อย่างนั้นนะไม่มีทาง ไม่มีทางบรรลุได้ ผู้จะบรรลุได้ต้องมีบุญกุศล ผลหลังที่ตนได้ฝึกฝนอบรมมา ติดสอยห้อยตามมา เมื่อตนลงมือปฏิบัติธรรม บุญกุศลนั่นก็ มาดลจิตดลใจให้ รู้ให้เห็นธรรม ของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ตามกำลังความสามารถของตนของตน บุญกุศลหนุนหลังนั่นแหละ มาสนับสนุนให้คนเรา มีสติมีปัญญาเฉลียวฉลาดได้ คนไม่มีปัญญาในโลกนี้ ล้วนแต่ไม่มีบุญกุศลความดีมาหนุนส่ง ทั้งนั้นแหละถึงได้เป็นคน ขาดสติปัญญาบารมีไป ทำความดีอะไรก็ไม่ได้ นี่ ทีนี้เหมือนอย่างที่เราทำความดีในปัจจุบันเนี่ย เราฝึกตนอยู่เนี่ย ถึงแม้ไม่ได้บรรลุมรรคผลในชาตินี้ แต่บุญกุศลความดีอันนี้สติปัญญานี่ก็ติดสอยห้อยตามไป พอไปเกิดในภพใดชาติใด บุญกุศลอันนี้ก็จะไปสนับสนุน ให้มีจิตยินดีในการปฏิบัติธรรม และบุญกุศลอันนี้ก็ จะนำไปเกิดในที่มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลก หรือว่า มีศาสนาของพระพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ทรงวางไว้ เหมือนอย่างปัจจุบันนี่แหละ เราเกิดมาก็ได้มาพบ พุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์วางไว้ ก็มีผู้เรียนผู้นับถือปฏิบัติ ติดต่อกันมา เมื่อผู้มีบุญวาสนาบารมีได้ทำมาแต่ก่อน มาได้พบคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ เห็นตามที่พระองค์เจ้าแสดงไว้ ก็ปรารถนาอยากจะปฏิบัติตามให้พ้นทุกข์ไปไปตามพระองค์ เช่นเห็นทุกข์อย่างนี้นะ มันต้องเห็นทุกข์ทุกข์นี่แหละก่อนนะคนเรานะ ถ้าไม่เห็นทุกข์แล้วมันจะไม่เบื่อทุกข์ในโลกอันนี้ มันก็จะไป ติดพันอยู่กับโลกอันนี้แหละ ผู้ที่ไปผูกพันอยู่กับโลกอันนี้ ก็เพราะมันไม่เบื่อในทุกข์นั่นเองเนี่ย ดังนั้นมันจึงไปสู้เอาทุกข์ปันใดยากปันใดลำบากปันใด ก็ไม่ว่า เพราะสิ่งล่อใจให้เกิดความยินดี อยู่ในโลกมันมีอยู่ คือตัณหาเนี่ย ตัณหาในรูปตัณหาในเสียงตัณหาในกลิ่น ตัณหาในรสตัณหาในสัมผัสต่างๆหมดเนี่ย มันรู้อำนาจแก่ตัณหาเหล่านี้แหละคนเรานะ มันถึง ไม่ได้ ปฏิบัติฝึกหัดตนไม่ได้ศึกษาเราเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นอย่างนั้น พอเกิดมาชาตินี้ก็เป็นคนสมองทึบ เรียนอะไรก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยจำ เมื่อบุคคลมารู้ว่าตนน่ะ เป็นผู้ สมองทึบบ่เรียนไม่เก่ง อย่างนี้ก็ไม่ท้อถอยอ่ะ ถ้าเราท้อถอยเสีย ชาติต่อไปก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละ เมื่อเป็นอยู่อย่างนี้ก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ เพราะการที่บุคคลจะพ้นทุกข์ได้มันต้องช่วยตัวเอง จะให้พระพุทธเจ้ามาช่วยให้เราพ้นทุกข์มันไม่ได้ ตนเองเนี่ยทุกคนนะต้องช่วยตัวเอง อาศัยศีลอาศัยสมาธิอาศัยปัญญา ที่ตนบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นนั่นแหละ เป็นกำลังของจิตใจ ละราคะโทสะโมหะ ให้เบาบางและหมดไปสิ้นไปจากจิตใจนี้ สำหรับ สิ่งที่ก่อให้เกิดทุกข์นานาประการ เช่นอย่างว่ามันนำให้เรามาเกิด แก่เจ็บตาย เศร้าโศกเสียใจร้องไห้รำไร อยู่ในโลกสันนิบาตอันนี้ก็เพราะตัณหาเนี่ย ตัณหาความอยากในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ทีนี้เมื่ออยากแล้ว เกิดมามาพบรูปเสียงเป็นต้นเข้า ก็อยากได้ แสวงหาพอได้มาแล้ว ของเหล่านั้นเป็นของไม่เที่ยง มันก็วิบัติแปรปรวนไป ตนก็มีความทุกข์ความโศกเศร้าเสียใจพิไรลำพันธ์ กับความผิดหวัง ในสิ่งที่ ตนเห็นว่าน่าจะ มีความสุขเมื่อได้สิ่งนั้นมาแล้ว กลับได้ความทุกข์ไปแทน นี่แหละความเป็นผู้ ไม่เห็นโทษแห่งตัณหา ตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งตัณหาแล้ว มันมีตั้งแต่ จะหมุนไปสู่ทุกข์โดยส่วนเดียว หมู่นี้มันไม่รู้กันนะ มันไม่รู้ ถ้ามันรู้ว่าตัณหานี่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ รู้ด้วยปัญญาจริงๆผู้นั้นไม่สะสมตัณหา ให้มากขึ้นไปเลย เช่นเหมือนอย่างพระพุทธเจ้านะ พระองค์รู้ว่าตัณหาเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ พระองค์ก็เบื่อทุกข์ในการเกิดแก่เจ็บตายอันนี้ เหตุดังนั้นจึงสละราชสมบัติ หนีออกไปบวชมีแต่บริขารแปดเท่านั้นติดตัวไป สมบัตินอกนั้นไม่มีอะไร เรียกว่าพระองค์ละตัณหา อย่างใหญ่หลวงทีเดียวอะ ราชสมบัติทั้งหมด ยก ให้ผู้อื่นไปเลย ใครมีสิทธิ์ที่จะ ครอบครองก็ครอบครองไปเถิด พระองค์ไม่เอาแล้ว ดังนั้นพระองค์เจ้าก็จึง ได้วิเวกกายวิเวกใจแบบนี้ได้ความสงัดกายสงัดใจ เพราะว่าไม่มีความอยากอยู่ในใจ แต่ความอยากมันก็ยังไม่หมดหรอกบอกบทที่แรก แต่มันถ้าระงับไอ้ความอยากส่วนหยาบๆนั่นนะมันระงับลง เช่นอยากเป็นพระราชามหากษัตริย์อยาก มีอำนาจ ครอบครองทวีปทั้งสี่อันนี้ อยากมีสมบัติมากๆอะไรหมดนี้นะ พระองค์ละละเสียได้ตั้งแต่ ตอนออกบวชทีแรกคุณ ตอนนี้ก็ยังอยู่แต่ขันธ์ห้านี่ พระองค์เจ้าจึงมาประกอบความเพียรภาวนา ปลงขันธ์ห้าวางขันธ์ห้าลงไป ไม่ถือว่าขันธ์ห้านี้เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา เหตุที่จิตมันมาอาศัยอยู่ก็เพราะมันหลง ถ้ามันไม่หลงมันก็ไม่ถือมั่น พระองค์มาจับจุดนี้แหละได้ ก็จึงได้พลิกความหลงอันนั้น กลายมาเป็นความรู้ รู้ว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา เป็นของไม่เที่ยง จะไปดิ้นรนทะเยอทะยาน ยินดีพอใจในขันธ์ห้านี้ไปทำไม พระองค์ก็สอนพระองค์ไป ในที่สุดพระองค์ก็ ปลงขันธ์ห้าวางขันธ์ห้านี่ได้ เมื่อวางขันธ์ห้าได้แล้วมันก็วางได้หมดทุกอย่างเลย กิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดอะไร ก็ดับไปตามกัน มันมายากกับที่มัน ละขันธ์ห้าวางขันธ์ห้าไม่ได้นี่แหละ เนี่ยมันเป็นเหตุให้สร้างกิเลสขึ้นในใจมากมาย เพราะฉะนั้นรวมความแล้วจะว่าการปฏิบัติธรรม นี่ให้พึงพากันรวบรวมกำลังใจ ด้วยการกระทำความดีต่างๆมีให้ทานเป็นต้น ให้มาเป็นกำลังใจเข้มแข็ง แล้วก็สอนใจให้ปรงให้วางขันธ์ห้านี้ลงไป การที่เราทำใจให้สงบลงไป แต่ละครั้งนั้นเรียกว่าเราปลงขันธ์ห้าลงไว้ แต่มันก็ยังไม่ขาดหรอกแต่มันปลงไปได้ชั่วระยะหนึ่ง การที่เราใช้ปัญญาพิจารณา สอนใจให้เห็นโทษแห่งความเกิดแก่เจ็บตาย ให้เห็นโทษแห่งตัณหาความวุ่นวาย ความเบียดเบียนซึ่งกันและกันในโลกอันนี้ มันเป็นอุบายสอนใจให้เบื่อหน่ายต่อขันธ์ห้านี่แหละ เพราะมีขันธ์ห้านี่แหละมันถึงมี การเบียดเบียนซึ่งกันและกัน จึงมีการทำการทำงานแสนทุกข์แสนยากแสนลำบากกรากกรรม ก็เพราะมีขันธ์ห้านี้เป็นมูลเหตุ นี่มันต้องพิจารณาให้เห็นอย่างนี้ปัญญานะ มันถึงเบื่อหน่ายต่อขันธ์ห้านี้มันนี่ เมื่อเราพิจารณาให้เบื่อหน่ายบ่อยๆเข้าไป มันก็คลายความกำหนัดยินดีลง มันเป็นอย่างนั้น มันก็ค่อยคลายออกทีละน้อยละน้อยไป เมื่อมันคลายความกำหนัดยินดีไปได้เท่าไหร่ มันก็คลายกิเลสอย่างอื่นไปตามๆกัน เช่นความโกรธความหลงความมัวเมาต่าง มันก็ระงับไปตามๆกันไปนะ เพราะฉะนั้นราคะตัณหาตัวนี้ ท่านจึง ตั้งไว้เบื้องหน้านั่นแหละมันขึ้นหน้ามันออกหน้าออกตาเพื่อน ดังนั้นอย่าไปตกเป็นทาสของราคะตัณหาคนเรา เพียรพยายามกำจัดมัน ให้มันน้อยเบาบางหรือหมดไปสิ้นไป ด้วยอำนาจแห่งความภาคเพียรพยายามดัง กล่าวมานั้น ก็จะเป็นไปเพื่อความสุขความพ้นทุกข์ภายในสงสาร ดังแสดงมา